การตรวจระดับน้ำตาลในหญิงตั้งครรภ์ การตรวจ Glucose Tolerance Test มิด Test หรือ จี ที ที Mid Test โดยการดื่มน้ำตาล เจ็ดสิบห้ากรัม ผู้ป่วยจะได้รับการเจาะและเก็บเลือด สาม ครั้งในช่วงเวลา สอง ชั่วโมง การเตรียมตัวก่อนเจาะเลือด โดยผู้รับการตรวจต้องงดอาหารและเครื่องดื่มอย่างน้อย แปด ชั่วโมง สามารถดื่มน้ำเปล่าได้ เจ้าหน้าที่พยาบาลจะทำการเปิดเส้นเลือดและเก็บตัวอย่างเลือดครั้งที่หนึ่ง หลังงดอาหารมาแล้วอย่างน้อย แปด ชั่วโมง แล้วดื่มน้ำตาล เจ็ดสิบห้ากรัม ซึ่งเป็นน้ำตาลกลูโคสผสมน้ำมะนาว เก็บตัวอย่างเลือดครั้งที่สอง หลังจากดื่มน้ำตาล หนึ่ง ชั่วโมง เก็บตัวอย่างเลือดครั้งที่สาม หลังจากดื่มน้ำตาล สอง ชั่วโมง แล้วนำเข็มออก ระยะเวลารอผลการตรวจประมาณ เก้าสิบ นาที ระหว่างนี้สามารถรับประทานอาหารได้ ข้อมูลเพิ่มเติม เจ้าหน้าที่พยาบาลจะทำการเปิดเส้นด้วยเข็มขนาดเล็กชนิดซิลิโคน แล้วค้างเข็มไว้ที่แขนผู้ป่วย แล้วเก็บตัวอย่างเลือดครั้งต่อไปจากเข็มนี้ ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์